สวัสดีครับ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 ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นเป็นเพจ Ducati Multistrada and BMW อ่า
อาร์จี เอส นะฮะ
อ่าเป็นแก๊ง จี เอส กับ Multi นะครับ วันนี้เราก็มาประมาณแปดแปดคันเนาะ
แปดคัน
แปดคัน
อ่า
เจ็ดคันครึ่ง
มี มีมี จี เอส มีจี
ที่เออเจ็ดคันครึ่ง
เอส เจ็ด เจ็ดคันครึ่ง
แล้วก็มีนกกระเทยด้วย
เลยเลยเลยก็เทย
นกกระเทย
Multi เราจะมาคุยกันประมาณว่าเราเดินทางเส้นทางไหนบ้าง
ในสี่วันในทริปนี้ใช่ไหม
ในในในที่นี้ในที่นี้เพราะในวันนี้วันสุดท้ายเรากำลังจะกลับแล้ว
อ่าอ่าอ่า โอเคโอเค
วัน
ได้
วันแรกเราก็
วันวันแรกเราขี่มา
ขี่ จากเมืองพลออกจากเมืองพล
จากเมืองพลมาถึงไอชุมแพก่อน พอถึงชุมแพปุ๊บอุบิเหตุ มันมีตัวปัญหาเนี่ย
เนี่ยประมาณ
อ่า
เออตัวปัญหาอยู่
มีคนทำโทรศัพท์ตก
โทรศัพท์หล่นหาย
หล่นตอนประมาณตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่งขี่เร็วมากประมาณนั้นน่าจะร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบนะ
โอเคตัดไปน้ำหนาวเลย โอเค
<laughs> ไม่ไอ้ขยี้นิดนึงไม่ได้เหรอขยี้ก่อน
เอาขยี้นิดนึง
เอาขยี้ขยี้โอเคโอเค
ขยี้ก่อน
แต่ว่า น้อง น้องเขาหาเจอคือหมายว่าทริปเนี่ยคือพวกพี่เนี่ย
โอเค ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว
ไปก่อนแล้วเออคือน้องเขาใจออกฝ่อ
ใช่น้อง น้องน้องเข้าใจออก
ฝ่อ อ่า
น้องสุดน้องสุดใจกลับบ้านนะฮะจะกลับ
เออ
ใช่ทีนี้
บ้าน
พวกพี่ตามมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็ได้รับโทรศัพท์จากน้องว่าหาหาเจอแล้ว
ครับ
น้องเขาก็เลยตามมา
ครับ
อ่าก็เลยว่าโอเค
ในการเขาเคาะ
อ่าเจอกันเขาเคาะ
แล้วคราวนี้
แล้วก็วิ่งตรงไปเพื่อที่เราจะไปพักคืนแรกอยู่ที่ดอย
อ่างคาง
อ่างขางค้าง
อ่าอ้าขา
อังขาง
อ่างขาง
เอออ่างขาง
อ่างขางเนาะ
แล้วก็เราก็ออกจากเชียงใหม่พอเชียงใหม่เสร็จปุ๊บเนี่ยแนะนำว่าให้เราวิ่งจากเชียงใหม่ไปอำเภอฝาง
ไปฝาง
ไปฝางเลย
เพราะว่ามันจะอ้อม
เออมันจะอ้อมดี
ถนนสวย ถนนสวย
ถนนสวย
ถนนสวย
สวยถนนเรียบเนียนเงาแวบเลย
เออ เออเรียบเรียบเนียนเงาแล้วก็เล่นโค้งไปเลย
แต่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 ถ้าอยากไปเร็วๆก็เลี้ยวซ้าย
เออ
ตรง
เชียงดาว
เออ
ตรง
ตรง
เลี้ยวซ้ายไป
ป้ายดอยอ่าง
เชียงดาว
เชียงดาว
ขางนะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมเลือกได้ผมก็จะไปเลี้ยวซ้ายนะครับ
เออเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายดีกว่าฮะเลี้ยว
อันนี้เลือกไม่ได้ใช่ไหมครับ
เลือกไม่ได้
เลี้ยวไม่ได้
เลือกไม่ได้
ครับ
มีคนเลือกให้แล้ว G พี
มีคนเลือก
เอส จี พี เอส พาไปแล้ว
จี พี เอส พาไป แล้วก็คืนแรกอ่างขางก็แนะนำว่าไปพักที่อะไรนะ ถ้าถ้าเราไม่พักในอุทยานอ่ะมันจะมีที่พักอะไรนะที่อะไรนะ
อ่า
รอมังคาง
อ่า
รอมังคาง
อ่า แต่ว่าผมยืนยันนะครับไม่ได้อยู่ไทย
เออแต่แต่เป็นเขตพม่าแต่ต่อกับไทย
อยู่พม่า แต่ว่าเรานอนในพม่าวันนั้น
รอยต่อเป็นรอยต่อ
รอยต่อรอยต่อ
คือหมายว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนอนพม่า
อีกคนหนึ่งนอนไป
อีกส่วนหนึ่งนอนในไทย
อ๋อ แต่แต่ว่าบอกต้องต้องบอกผู้เพจกับบอกทุกคนก่อนว่ามันมันไม่ได้มีคนอื่นมาเกี่ยวข้องมีเฉพาะพวกเรา
ใช่ครับแล้วแล้วแต่ว่าถ้าเกิดใครจะไปตรงนี้แนะนำวิวสวยนะครับแต่ว่ามันอันตราย
เออ อ่า
กับต้องมีแบบต้องบางเรื่องความสะดวกสบายก็จะ drop ลงไปนิดนึงนะครับไม่มีละง่ายแต่ว่า
อ่าไม่มี
ไม่มีไม่มีไฟ
ดิบๆดี ไม่มีไฟก็ต้องเตรียมทุกอย่างแต่ว่าถ้าเกิดไปสุดจริง
ไม่มีไฟ แล้วแล้วคืนสองเรามานอนไหนนะ
เรามานอนม่อนแจ่ม
ม่อนแจม
แต่แต่
ก็เกิดอีกเกิดอีกมันเกิดอุบิเหตุ
แต่ก็มีปัญหาขึ้นมาอีก
เกิด เออแต่ก็มีปัญหากับน้องคนเดิมนั่นแหละ
ไอ้ไอ้น้องไอ้น้องชายไอ้ไอ้รถกระเทยนี่แหละ
ไอ เออไอไอรถไอนี่แหละดูคติกระเทยเนี่ย
เออ บอกรุ่นเลยมัลติสตราด้านี่แหละเออ
เออ
มิเตอร์ไม่
กำคาร์ดไม่ได้
ลอยล
ครับครับไม่ได้
เออ คลัตช์ค้างครับคลัตช์แข็ง
คลัตช์ค้าง
ลูกปืนคลัตช์แตก
ก็เลยจะต้องยกรถคันนี้เนี่ยเข้ามาหาศูนย์ที่ เชียงใหม่
อ่า
ชื่อร้านชื่อร้านอะไร
ก็
เดสโมใช่
เดส
เดด
ไหม
เดี๋ยวโมช็อป
เดสโมช็อปอันนี้ก็ขอบคุณพี่มาร์กกับพี่ศิลป์นะใช่ไหม
เอ่อเดดโมช็อปอ่าอันนี้
พี่มาร์คพี่ศิลป์
เออพี่มาร์คพี่
อ่า
แล้วแล้วแล้วก็ขอบคุณเจ้าของเอยเจ้าหน้าที่อุทยานที่มาส่งด้วย
ศิลป์นะครับ เออเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับดอยอ่างขางแต่ว่าดีมากเลยดูแลดูแลเรา
แล้วก็ อุทยานอ่างขางดีมากเลยฮะมาส่งถึงเชียงใหม่
ผมผม
แล้วเราก็เลย หาที่พักแถวนั้นเพราะว่ามันค่ำแล้วเกือบสามทุ่มแล้ว
ตรงม่อนแจ่ม
ำเลยไปได้ที่ม่อนแจ่ม
ม่อน
เออเราก็เลยไปได้ที่ม่อนแจ่ม
ม่อนแจ่มเนาะ ชื่อชื่ออะไรครับ
ม่อนล้านวิว
ม่อนล้านวิวอันนี้ก็แนะนำหน่อย
ม่อนลาน ลานวิว ห้องห้องน้ำเยอะมาก
ห้องห้องน้ำเยอะมากแล้วก็ดี
นี่สะอาดครับ
เป็นกันเอง เด็กเสิร์ฟวิ่งกันมันไม่ได้หลับไม่ได้นอนอ่ะ
ครับ เด็กเสิร์ฟอายุเจ็ดขวบนะ
เจ็ดขวบ
หยอกกันทั้งคืน
หมูทะมาหมูทะมา
เอ่อมูมูทะมา
หมูทำไหมหมูทำไหม
แล้วแล้วคืนสามเราก็
ใส่อะไร
เปลี่ยนแผนมานอนที่เกี่ยวฮ้อน
ไม่ใช่ แซ่จอนไม่ใช่จอน
เออแซ่จอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ แจ้ซ้อนครับแจ้ซ้อน
แจ้ซ้อนเออ
ซ้อน
ถูกแล้วถูกแล้ว
แจ้ซ้อน
เออแจ้ซ้อน
อ่าอ่าอ่าเอาไม่ใช่แซ่จอนเหรอ
อ่า
มาออกมาเส้นทางไหนครับเนี่ย
เออเออเส้นนี้สวย
แต่ว่าเส้นนี้นี่แนะนำนิดนึงว่าให้เรามาเส้น
แม่อ่อน
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปดที่จะไปเชียงราย
อ่า
เออแล้วพอหนึ่งหนึ่งแปดเสร็จปุ๊บให้เราตัดมาที่เส้นอะไรเนี่ย
หนึ่งสองห้าสอง
หนึ่งสองห้าสองมาแม่อะไรนะ
อ่า
แม่อ่อนแม่อ่อน
แม่อ่อน
เส้นแม่อ่อน
แม่อ่อนแล้วก็อำเภอดอยสะเก็ด
ดอยสะเก็ด
ดอยสะเก็ด
เส้นนี้สวยมากครับสวย
อ้อมเหมือนกัน
สวย
confirm
confirm ว่าเส้นนี้สวย
confirm ครับ
เส้นสำหรับการเดินทาง
สำหรับการเดินทางเลี้ยวแบบมาเนี้ย กิโลนึงน่ะพี่นับดูนะก็คือประมาณเก้าโค้ง
ครึ่ง
ครึ่ง
เออเพราะว่าเพราะมันจะมาคาบเกี่ยวกับกิโล
ครับผม
เออ
ที่สอง
เก้าโค้งครึ่ง
แต่มันก็ไปคาบเกี่ยวกับกิโลที่สองไง
เก้าโค้งครึ่ง ถ้าค่าเฉลี่ยแล้วนะ
เออ
เก้าโค้งครึ่งแต่ถ้าปัดไปก็สิบโค้งต่อกิโล
อืม
อืมสิบโค้งต่อกิโลแล้วแต่ละโค้งเนี่ยจะมีความยาวประมาณห้าถึงหกเมตร
เออ
เออ
เอาไอไอที่ที่ผมดูมันมันมันสี่เมตรแปดสิบห้าไม่ใช่เหรอมันเกินกันนี่เหรอ
เออเหรอโอ้มันเกินกันเลย
อ่ะไปไปไปเรื่อยไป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 เลย
ไม่ไม่มันอาจจะมีช่วงที่กว้างช่วงที่แคบ
จอดจอด
เออเออเออจอดวัดเลย
นะจอดระวัด
สรุปสรุปก็คือจากจากเชียงใหม่มามามาได้กี่โล
อ่ะจะ
ไม่คือตอนตอนที่เข้าโค้งที่ลุงเอาเอาตลับเมตรไปวัด
ใช่จะรับวัดด้วย แล้วก็มาเส้นนี้สวยมากมันจะตัดจากเชียงใหม่แล้วก็มาลำปางแล้วมาที่อุทยาน
เจสอน
แจ้ซ้อน
ผม confirm นะครับที่นี้ทีมงานเรา confirm ไหมว่าสวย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 เออสวย
confirm ไหม สุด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 
เดือดเดือดมาก
เดือดมาก
เดือด
เดือดเดือดเหมือนน้ำร้อนเลย
อ่าโอเค แล้วก็เราก็มานอนในอุทยานก็โอเคบรรยากาศเงียบดูมีห้องน้ำสะอาดดีเจ้าหน้าที่ดูแล
ห้องน้ำสะอาดด้วยฮะ ครับแต่ว่าอยากแนะนำอีกร้านหนึ่งคือตรงนี้ถ้าเกิดใครอยู่อุทยานผมว่าเนี่ยตรงเนี้ยนอนตรงนี้
อ่า อ่า
ทางเข้าอุทยานนะทางเข้าอุทยาน
แล้วทีนี้ก่อนก่อนจะถึงอุทยาน
ก่อนก่อนขึ้นนะครับมันจะมีร้านหนึ่งอยู่ซ้ายมือ
อ่า
บ้านพักริม
บ้านพักริมทาน
บ้าน สวยนะครับ
อ่า
เนี่ยตรงที่พวกเราถ่ายนะครับ สวย
ก่อนจะขึ้นอุทยานจะมีสะพานใหม่ๆไหม
มีอาหารด้วย อืมไม่น่าใหม่
ไม่ใหม่
ไม่ใหม่ไม่ใหม่ไม่ใหม่ไม่
เดียวเลยสะพาน
เออ
ใหม่
คือคือ
สะพาน
คือเอาง่ายว่าอยู่คอสะพานอยู่เป็นเป็นร้านสุดท้ายก่อนขึ้นเอ่อก่อนขึ้นเลยฮะ
เออ ซ้ายมืออ่า
ร้านอาหารริม
ตรงนี้ดี
โอเค
ทาน
บริการดีนะครับ
confirm
บริการดีเชิญได้
อ่าเชิญได้
ก็ก็ก็ไฮไลท์มันก็เป็นลวกไข่
ทานแล้ว
ลวกไข่
ลวกไข่คน
เป็นเป็นน้ำร้อนเป็นน้ำร้อนแล้วก็
น้ำร้อน
แช่น้ำพุร้อน
แช่แช่แช่น้ำแช่น้ำแร่
อ่า
น้ำแร่
น้ำแร่
ก็เหมือนแต่ว่าอ่างนี่จะไปถ่ายรูปให้เมียดูโดยที่เขาไม่รู้เรื่องนะครับ เหมือนเราไปอยู่อ่างอาบอบนวดเลยนะฮะ
ครับ
ข้างใน
วัดโดนถามเลย
เนี่ย
ใช่ไหมโดน
เหมือนอ่าง
โดนถาม
ถามเลยใช่ไหมต้อม
นะครับแต่ว่าแต่ยอมรับว่าสะอาดครับ
โดนโดน โดนทุกคน
โดนถามเลย
อ๋อแสดงว่าถ้าเรามาเที่ยวอุทยานแจ้ซ้อนนี่ก็คือมันเป็นบ่อน้ำพุใช่ไหมบ่อน้ำพุร้อนลวกไข่แล้วก็มีที่สปาอาบน้ำร้อนน้ำตกมีครบเลยที่นี่แนะน
ต้องไปลงอ่าง สปาแล้วก็น้ำตกอ่า ครับ
ห้องน้ำสะอาด
แต่ว่า
ำอ่า
มองน้ำสะอาดถ้าว่าถ้าเกิดใครอยากแบบมีบรรยากาศริมทานให้ลงมานอนตรงนี้แต่ว่าขึ้นไปเที่ยวได้อยู่
อ่า ได้แสดงว่า
ไกลกันไม่เกินแปดร้อยเมตรฮะไม่เกินแปดร้อยเมตร
โอเคเลยเนี่ยแสดงว่า แจ้ซ้อนเนี่ยโอเค